ทุกคนทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็จะมา
เอาใส่ถ้วยบองเงินจีตักใส่อันนี้เลย
อันนี้แหละ ผัดผักบุ้ง
ไฟแดง
ไฟแดงนะคะก็
ทรงเครื่องนะครับ
ผัดบุ้งทรงเครื่องไฟแดงนะคะ โอเค ก่อนหนึ่งก็จะตำพริกโขลกพริกกระเทียมเนาะแล้วก็เอาใส่ลงไป
แล้วก็ใส่ พริก
พริกนะคะเดี๋ยวเราจะคนก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปผัดนะคะ ใส่พริก ไม่ต้องให้เค็มนะหนู
ไม่เค็ม
ใส่นิดๆใส่ผงนิดนึงก่อน
พริกแล้วก็ใส่ ผงชูรส
ใส่นิดเดียวนะ
นิดนึง
ใส่ผง ปกติไม่ใส่ก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะเพื่อน
ครับแล้วแต่คนคนชอบนะครับ
อืมใส่น้ำตาล
แล้วก็ใส่น้ำตาลอีก ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะอ่า
ตาลนะคะ ทำง่ายๆนะครับฝัด
น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับตรงตัวเอาประมาณมาตรฐานใส่
อืม ก็จะใส่ซอส
ซอสหอย
นิดเดียว เพิ่มโอเค
ส่วนโต๊ะคือกันซอสหอยเพราะว่าผักบุ้งเยอะ
ผักบุ้งเยอะใช่ไหมวันนี้ผัดสี่กรัมเนาะ
ครับ สีกำ
ค่ะเราไปถ่ายงานเกษตรได้ผักอินทรีย์มา
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวนะเพื่อนโอเค
แล้วก็รสดี แล้วก็รสดีสัก รสดีไม่เยอะมากครึ่งช้อนโต๊ะ
เค็มก็จะทำให้เค็ม
อืม
โอเค
ทำให้มันหอมแต่ไม่ทำมันจะเค็ม
เขาเรียกอะไรนะผัดผักบุ้งไฟแดงทรงเครื่อง
ก็ ผัดผักบุ้งไฟแดงทรงเครื่อง
โอเคนะคะ
แล้วก็คนให้เข้ากัน
ทำยังไงคนเข้ากันก่อนใช่ไหม
คนให้เข้ากันแล้วก็ค่อยเอาไปผัดนะครับ
คนนะคะอันนี้ก็ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะอันนี้เราจะทำทานประจำเป็น ฝักผักผัดผักบุ้งไฟแดงทรงเครื่องนะคะก็จะคลุกให้เข้ากันนะคะเรื่องสีวันนี้ช่องตะวันหันษาไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกเราก็ ทำคลิปอาหารทานประจำนะคะที่เราเคยทำให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็ โอเค
เสร็จแล้ว
คลุกแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวก็รอผัดนะคะนี่เดี๋ยวนะคะ
ให้เข้ากัน
เตรียมจะผัดแล้วนะคะทุกคนใส่น้ำมันนิดนึงนะคะไม่เยอะ เราจะผัด น้ำมันร้อนๆใช่ไหม
มันร้อนแล้วลงเลย
มันร้อนๆก่อนนะ แล้วก็ผัดเลย ไม่ต้องใส่หมูนะคะเพื่อนหรือจะใส่หมูก็ได้นะ
ใส่ได้หมดทุกอย่างแต่วันนี้ไม่ใส่หมูนะครับผัดผักบุ้งไฟแดงเดียว ช่วงเครื่อง
น้ำมันร้อนแล้ว โอเค เทมาก็จะเปิดไฟ อืม เราจะเปิดไฟแดงไฟร้อนนะเพื่อน ค่ะ อืม เอาผักบุ้งใส่ กระทะไม่มีหู
มันน้ำขังอะไรเงี้ยมัน
ช้อนไปเลยลูก เดี๋ยวเขาคนใส่กันก็จะเสร็จนะเพื่อน ต้องรอให้ผักสลดก่อนใช่ไหม
พักสลับกัน
อืมค่ะเพื่อนนี่คือ ผักผักบุ้งทรงเครื่องไฟแดงนะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะ เราผัดจะไม่ใส่น้ำเนาะ
ไม่ใส่นะครับ
ไม่ได้ปรุงนะคะคือเราผสมพอดีแล้ว
ปรุงมาแล้ว
ปรุงมาแล้ว คือคลุกให้เข้ากันแล้วนะ เริ่มสลดเริ่มน่ากินแล้วเพื่อนเนี่ย ปึ๊บ เอฟ ซี จะใส่เต้าเจี้ยวก็ได้แล้วแต่นะคะ อันนี้ผักแบบ ผัดผักเลยนะ เป็นเครื่อง เริ่มเริ่มเป็นน้ำแล้วเนาะ
เริ่มเลย
ผักบุ้งนี่เขาใช้ผักบุ้งจีนผัดอร่อยใช่ไหม ผักบุ้งผักบุ้งนาผัดกับผักบุ้งขาวเนาะผัดอร่อยนะแล้วก็ ผักบุ้งนาจะผัดไม่อร่อยนะคะผักบุ้งแดงอ่ะ
เออที่มันเออที่มันแบบเนี่ย
นี่โอเค เดี๋ยวรอให้สลดนิดหนึ่งนะคะทุกคน อีกนิดนึงเพราะว่าเราจะไม่เติมน้ำนะ ทำทานได้นะเพื่อน เอฟ ซี ง่ายๆนะ สุกหรือยัง รอนิดหนึ่ง มาชิม
ขึ้นมาก่อน กำลัง กำลังกรอบ
อืม
กำลังกรอบ
อร่อยเพื่อน
กำลังกรอบ อีกนิดนึง
อืม พอดีเลยนะเพื่อนๆถ้าผัดแบบนี้ผักบุ้งมันจะกรอบนะคะทุกคน ก็ ทำทานได้เลยง่ายๆนะคะ ก็แอดมินก็พาทำผัด ผักบุ้งทรงเครื่องไฟแดงนะคะก็หวังยิ่งว่าเพื่อนๆทุกคนก็คงจะ เคยทำกินนะแต่ว่าคนละสูตรก็ลองปรับไปใช้กันนะคะใครชอบสูตรไหนหรือทำแบบไหนก็ไปทำกันได้เลยนะคะแต่รับรองว่าแต่ละคนทำไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้สูตรเราเองประยุกต์ขึ้นมาเองนะคะเพื่อนๆก็ทำกินบ่อยๆเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆที่ก็คงจะถูกใจในเมนูอาหาร ผักบุ้งทรงเครื่องไฟแดงของเรานะคะในวันนี้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันหรรษาได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะเดี๋ยวเราเจอกันช่วงคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆสีนะคะคลิปนี้ขอตัวนะคะ
เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ
พี่แกะพี่แกะเลยพี่แกะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้ ร้อนๆนะเพื่อนน่ากินไหมคะเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค มา มาทานไหมคะทุกคนโอเค อ้าว